ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากัน หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง หยุดใจ ไปที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด อย่างสบายสบาย พร้อมกับผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ หยุดนิ่งนิ่ง ให้ตรึกนึกถึงดวงใส หรือพระแก้วใสใส อย่างใดอย่างหนึ่งในสองอย่าง ไม่ชัดก็ไม่เป็นไร แต่อย่าไปตั้งใจเกินไป ค่อยๆประคองใจให้หยุดนิ่งๆอยู่ภายใน วัตถุประสงค์การนึกถึง ดวงใส องค์พระใสๆก็เพื่อให้ใจของเราเนี่ยกลับ มาหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง เป็นต้นทาง ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน และก็เป็นต้นทางที่เราจะเข้าถึง พระรัตนตรัยในตัว ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอย่างแท้จริงของเรา ให้หยุดใจ เบาๆ สบายๆ แล้วก็ผ่อนคลาย ฝึกกันให้ได้อย่างนี้ทุกๆวัน อย่าให้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว เพราะว่านี่คือกรณียกิจ เป็นงานที่แท้จริงของเรา ที่เราเกิดกันมาเป็นมนุษย์นี่ สิ่งที่เราปรารถนานะ มีรวมประชุมอยู่ ในพระธรรมกายในตัวของเราทั้งสิ้นนะ เพราะฉะนั้นมันฝึกฝนอบรมใจของเราไปทุกวัน ไม่ว่าวันนั้นจะเหนื่อยจะเพลีย จะง่วงจะเจ็บไข้ได้ป่วยภารกิจเยอะก็ตาม ให้ตั้งใจปฏิบัติธรรมกันไปเถิด เพราะเรามาเกิดเพื่อการนี้ วัตถุประสงค์อื่นยังเป็นเครื่องรองลงมานะ แต่การเข้าถึงพระรัตนตรัยนี่เป็นเรื่องหลัก แล้วก็เราสามารถเข้าถึงได้ ถ้าเรามีความเพียร อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทำให้มันถูกหลักวิชา ถ้าได้อย่างนี้เราก็จะสมหวังกัน ทุกๆคน เราจะ ตรึกระลึกนึกถึงบุญทุกบุญ ที่เราทำผ่านมา จนกระทั่ง มาถึงวันนี้ ให้บุญทั้งหมดมารวมกันเป็นจุดเดียวกัน และเราก็จะได้อธิษฐาน อธิษฐานจิตตั้งผังสำเร็จของเราไป เป็นอธิษฐานบารมี ให้รอบคอบ เพื่อจะได้บุญนี้จะได้ เป็นเครื่องส่งเสริมสนับสนุน ให้การสร้างบารมีของเราเนี่ย มันยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อเรามี เป้าหมายของชีวิตจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม เราก็ต้องสั่งสมบุญให้มากๆ บุญจะสั่งสมได้มากก็ต้องมีอุปกรณ์ ในการสร้างบุญให้มากให้สมบูรณ์ เป็นมีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย เป็นต้น อย่างนั้นก็ต้องมีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ บริวาร สิ่งแวดล้อมที่เกื้อหนุนในการปฏิบัติธรรมการสร้างบารมี ในภพชาติต่อๆกันไป สิ่งเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจุบันนี้แหละ ที่เราจะต้องประกอบเหตุ ประกอบเหตุด้วยการสั่งสมบุญบารมีให้ดี เมื่อมีบุญแล้วก็ต้องอธิษฐานจิตให้รอบคอบ อธิษฐานให้รอบคอบ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่พลัดหลงจากหมู่คณะ ไปที่อื่น หรือมัวแต่เพลิดเพลินอยู่ในทางโลก กับ อธิษฐานเอาบุญมาช่วย ชีวิตปัจจุบันซึ่งกำลังสร้างบารมีอยู่ ให้เราสมบูรณ์ ด้วยโภคทรัพย์สมบัติ ในการประกอบสัมมาอาชีวะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ประพฤติธรรมกันได้พบพระธรรมกาย ให้หมดหนี้สินเหลือกินเหลือใช้ เหลือไว้สร้างบารมีเป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงที่สำคัญเนี่ยลูกนะ อย่าส่งใจไปที่อื่นให้ประคองใจไว้ในตัว และนอกจากนี้แล้ว เราก็จะต้อง นึกถึงบุญ อุทิศส่วนกุศล ไปให้บรรพบุรุษ บุพการีหมู่ญาติของเรา พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหายผู้ที่เป็นที่รักของเราที่ละโลกไปแล้วนะ ไปอยู่ในภพภูมิต่างๆ ไม่ว่าสุคติภูมิหรือทุคติภูมิ ล้วนต้องการบุญ ที่เราจะอุทิศไปให้นี้ทั้งสิ้น ถ้าในทุคติภูมิ ที่มีทุกข์มากท่านก็จะได้ทุกข์น้อย มีทุกข์น้อยก็จะได้พ้นทุกข์ ถ้าในสุคติภูมิ ที่มีสุขน้อยก็จะได้สุขมาก ที่มีสุขมากแล้วก็จะได้มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะในอบายภูมิ บางภพภูมิเนี่ย เราอุทิศไปด้วย วิธีธรรมดานะไปไม่ถึงหมู่ญาติ เพราะว่ากำลังของเรามันไม่ถึง จะต้องอาศัยวิธีพิเศษ ซึ่งก็จะต้องอาศัยอานุภาพของมหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน มีพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณยายอาจารย์ของเราเป็นต้น ช่วยนำบุญนี้ไปให้กับท่านเหล่านั้น หนักก็จะได้เป็นเบา เบาก็จะได้พ้น ในลบลดหย่อนผ่อนโทษกันลงมา เพราะกำลังของเรามันมีจำกัด กำลังของท่านมันไม่มีจำกัด กับ การอุทิศบุญให้กับ คู่กรรมคู่เวรของเรา ที่เราเคย ไปเบียดเบียนเขา ทั้งในอดีตและปัจจุบัน อดีตก็นับภพนับชาติไม่ถ้วน ปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ ในยามที่อกุศลเข้าสิงจิต เพราะ ตัวเราหรือกายมนุษย์เนี่ย มันเหมือนกับ เป็นสนามประลองยุทธระหว่างบุญกับบาปเนี่ย มันอยู่ในตัวเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นเมื่อ เราได้เบียดเบียนเขา ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ มันก็มีวิบากกรรมนะเป็นผล ซึ่งทำให้มาเป็นอุปสรรคในชีวิตของเรา อุปสรรคในการสร้างบารมีของเรา แต่มันก็มีวิธีทางที่ จะผ่อนหนักเป็นเบาเบาเป็นหายเนี่ย ก็คือจะต้องอุทิศบุญที่เราสั่งสมไว้เนี่ย เอาไปใช้ตรงเนี้ย อุทิศไปให้เขา บุญนี้ก็จะ ไปชำระ ล้างบาปอกุศล ที่ผูกเวรกรรมกันน่ะ หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย แต่เราก็ต้องทำบ่อยๆซ้ำๆกันไปจนตลอดชีวิตนั่นแหละ เพราะว่าคู่กรรมคู่เวรของเรา มันมีมาก มีมากเพราะว่าเราเวียนว่ายตายเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วน มันก็ต้องทำ ตลอดเวลาละเรื่องบุญ จนหมดอายุขัย แล้วก็ต้องอุทิศไปเงี้ยตลอดเวลานะ หนักจะได้เป็นเบาเบาจะได้หายเป็นอโหสิกรรมกันไป ซึ่งมันก็จะมีผลดีต่อการสร้างบารมีของเราต่อไปในภพเบื้องหน้า และบางอย่างเนี่ยเราไม่เบียดเบียนผู้อื่น แต่เบียดเบียนตัวเอง แม้เบียดเบียนตัวเองก็ มีวิบากกรรมรองรับ นี่มันเป็นเรื่อง ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เป็นของมันมาอย่างนั้น เพราะว่ายามารเขายังบังคับบัญชาอยู่ บุญที่เราทำนี่แหละก็ต้องเอามาใช้ตรงนี้อีกส่วนหนึ่งอีก ที่จะมาแก้ไขวิบากกรรมวิบากมารส่วนตัวนี่แหละ ที่ เราก็ไม่เข้าใจเนี่ย ว่าเราทำส่วนตัว และมันทำไมมีผล ได้ชื่อว่าเป็นผู้เบียดเบียนตนเอง แล้วก็มีวิบากกรรม ตรงนี้เนี่ยมันก็มีอยู่ นี่เป็นของส่วนตัว ก็ยังก็ต้องเอามาใช้ตรงนี้อีก ก็แปลว่าชาติหนึ่งที่เกิดมาเนี่ย ที่เราจะได้บุญเน็ตเน็ตโดยไม่ต้องเอาไปใช้ แก้ไขเกี่ยวกับเรื่องวิบากกรรมต่างๆเนี่ยยังไม่เคยมีเลยนะ ดังนั้นมันถึงทำให้เราต้อง เวียนว่ายตายเกิดนับภพนับชาติกัน ไม่ว่าจะทำบุญหรือบาป ล้วนมีผลอันยาวนานทั้งสิ้น บุญก็ส่งผลยาวนาน บาปก็ยาวนาน แต่บาปยาวนานกว่า ตรงนี้แหละ ที่เรายังขาดแคลนความรู้ตรงนี้ และความรู้นี้ไม่รู้ก็ไม่ได้ รู้แล้วไม่แก้ไขก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน ไม่แก้ไขมันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ เรื่อยกันไปเลย ทีนี้มันมีวิธีย่นระยะเวลา ชีวิตในสังสารวัฏ ที่จะให้ไปถึงจุดหมายปลายทางที่เราปรารถนาร่วมกันอย่างรวดเร็วเนี่ย ก็คือต้องละชั่ว ทำดี อย่างเดียว แล้วก็ทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ละชาติที่เกิดมาต้องทำอย่างนี้ ถ้าหากเรา ไม่ปรารถนาที่จะอยู่พันนีวัตตะ ก็ต้องทำอย่างนี้ตลอดเรื่อยๆ แม้อยู่พัน นีวัตตะ ก็ยังต้องทำอย่างนี้ ละชั่ว คือบาปอกุศลไม่ทำเลย ทำดีล้วนๆ ในกุศลกรรมบท แล้วก็ในบุญญกิริยวัตถุกับบารมีสามสิบทัศ แล้วก็ทำใจให้บริสุทธิ์โดยการเจริญสมาธิภาวนานี่แหละ คือถ้าชาติไหนเกิดมาทำอย่างนี้อย่างเดียว ภพชาติข้างหน้ามันก็จะย่นเวลาลงมา ถ้าเราทำพร้อมๆกันไปเป็นทีม ทีมเราก็หนาแน่น ทีม แห่งความดีหรือพลังแห่งความบริสุทธิ์ พลังสะอาดเนี่ย ถ้ามีมาก มันก็จะแก้ไขพลังที่ไม่บริสุทธิ์ ที่มีอยู่เยอะนั้นให้มันหมดสิ้นไปได้ พลังแห่งความดีของหมู่คณะเราถ้ามันขยายมันกว้างออกไปเนี่ย มันก็สามารถจะไปสู้รบปรบมือกับพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ได้ ซึ่งก็มีอยู่จำนวนมากพอๆกันนี่แหละ บนสวรรค์ชั้นดุสิต วงบุญพิเศษที่เราคุ้น กับคำว่าดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ จริงๆสมาชิกนะมันเยอะที่ลงมา เกิดสร้างบารมี แต่กระจายกระจายกันไป พยายามกับบทบังไม่ให้ รู้เรื่องราวนี้ แล้วก็ตรึงไปติดในที่ต่างๆในเรื่องราวต่างๆในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ คนสัตว์สิ่งของ มีพันธนาการของชีวิต กันไปจนกระทั่งหมดอายุขัยกันไปอย่างนั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะต้อง มารวมกันมาให้ได้อีก จะได้มีพลังบริสุทธิ์ได้เพิ่มขึ้นอีกเยอะๆ ก็จะสู้รบปรบมือกับ พลังไม่บริสุทธิ์ของพญามารได้ เพราะฉะนั้นช่วงบ่ายนี้เนี่ยจึงมีความสำคัญนะลูกนะ ในทุกๆอาทิตย์ ที่เรามา ประชุมรวมปฏิบัติธรรมกัน เราก็มาเพื่อการนี้แหละ ใครอยู่ใกล้ที่ไม่ได้อยู่ต่างจังหวัด ทุกอาทิตย์ก็ควรจะมาประชุมพร้อมกัน มารวมกัน ดังนั้นในตอนนี้เราก็ หยุดใจให้นิ่งๆให้ใจใสๆระลึก นึกถึงบุญของเราเมื่อใจเรานิ่งแล้ว แต่ถ้าใจยังไม่นิ่ง เราก็ทำให้มันนิ่งซะก่อน ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ เราจะทำใจให้หยุดให้มันนิ่งนิ่ง โดยตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ หรือตรึกนึกถึงพระแก้วใสๆ หยุดอยู่ในกลางองค์พระใสๆ อย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะ หรือถ้า ไม่ชอบนึก ในมิตไม่ชอบนึกภาพ เราก็หยุดใจนิ่งอย่างเดียวตรงกลางกาย แล้วก็ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหังเรื่อยไปนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ